สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 13 มกราคม 2569 มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นบนล่างทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขเด่น 2 ตัว ก็คือ 3 กับ 7 นะครับ 3 กับ 7 ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดธงธงนะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลให้แนวทางเลขเด่นหลักหน่วยบนมาทุกท่าน บอกว่าจับคู่ให้ถูกนะครับ แอดธงธงให้เลข 4 มาเป็นแนวทางนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางครบบน 2 สูตรของอาจารย์วันชัยนะครับ สูตรที่ 1 อยู่ด้านบน คำนวณได้ 5 6 7 8 9 0 1 2 อีกสูตรของอาจารย์นะครับ อยู่ด้านล่าง คำนวณได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ได้ตัวชนเด่นทั้งหมด 6 ตัว ก็จะมี 1 2 5 6 แล้วก็ 7 8 ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์วันชัยนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างเลขเด่น 2 ตัวของอาแสงเดือน งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้ 6 กับ 8 ก็จะมีเลข 6 นะครับ ที่เข้าทั้งด้านบนด้านล่างเลยทุกท่าน หวยออก 70616 งวดก่อนหน้านั้นมีเลข 8 ไปเข้าหลักร้อย งวดที่ออก 895 52 ส่วนงวดที่ออก 25222 แนวทางของอาจารย์ก็มีเลข 2 นะครับที่เข้า งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 5 กับ 6 ทุกท่าน 5 กับ 6 ตามนี้ครับ แนวทางเด่นบนล่างนะครับ เลขเด่น 2 ตัว วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ วันที่ 17 เดือน 1 ปี 2569 ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางปักหลักร้อยบนของแอดนาคิโน งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ สูตรหลักร้อยของอาจารย์มีเลข 7สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 6 7 8 9 0 1 2 นะครับ 6 7 8 9 0 1 2 ต่อมาจะเป็นสูตรปักหลัก 10 บน งวดที่ผ่านมาสูตรหลัก 10 ของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มีเลข 0สำหรับงวดใหม่ คำนวณได้ 3 4 5 6 7 2 1 นะครับ 3 4 5 6 7 2 1 ต่อมาจะเป็นสูตรหลักหน่วยบน งวดก่อนเข้าอยู่นะครับ มีเลข 6สำหรับงวดใหม่สูตรหลักหน่วยของอาจารย์คำนวณได้ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 รวมให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โครงสร้าง110หน่วยบนของแอดนาคิโน ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทาง 10 หน่วยบนของแอด Nina นะครับงวดที่ผ่านมา สูตรคำนวณของอาจารย์เข้า 2 ตัวถูกทัน มีเลข 0 กับมีเลข 6 นะครับ หวยออก 706 ทางเดินเลขโดยรวมของอาจารย์ตามที่เห็นนะครับ 8 งวดหลังสุด งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 8950 ถูกทัน 8950 แนวทาง 10 หน่วยบนเลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอด Nina นะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนบวกแต้มนะครับของแอดขุนเดช งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลางแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ สูตรคำนวณ แต้มบนของอาจารย์ไม่มีแต้ม 6 นะครับ มีแต้ม 7 2 ตัวมี 6 1 หลุดลงไปด้านล่างนะครับงวดก่อนหน้าเข้าอยู่ทุกท่าน งวดที่ออก 895 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ แต้มของอาจารย์ แต้ม 9 2 ตัวมี 09 54 63 แต้ม 5 มี 05 69 แต้ม 7 มี 1625 แต้ม 0 มี 6455 แต้ม 1 มี 5647 แต้ม 3 มี 58 กับ 49 วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ วันที่ 17 เดือน 1 ปี 2026 ต่อมาจะเป็นข้อมูลด้านล่างของอาจารย์นะครับ เด่นล่างบวกแต้ม แต้ม 1 2 ตัวของอาจารย์มี 7 4 6 5 3 8 นะครับ ส่วนแต้ม 2 มี 8 4 7 5 แต้ม 3 8 5 6 7 แต้ม 4 0 4 9 5 แต้ม 6 5 1 กับ 2 4 แนวทางของแอดขุนเดช ต่อมาเด่นสอนอล่างเลขเด่นแบบ 3 ตัวเดินข้ามปีหาคู่ใส่ของแอดธนพัฒน์ งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับใบฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้ 318 นะครับ ก็จะมีเลข 1 เข้าหลัก 10หวยออก 16 สำหรับงวดใหม่ 17 มกราคม 69 เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 108 นะครับ 108 ทุกท่าน เด่นสนล่างเลขเด่นแบบ 3 ตัวนะครับ เดินข้ามปีหาคู่ใส่ มาต่อกันที่แนวทางครบล่างนะครับ ของแอดบนดินแผ่นฟ้า งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ สูตรนี้ของอาจารย์มาครบอยู่ทุกท่าน มี 6 แล้วก็มี 1 นะครับ หวยออก 16 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ เป็นสูตรเดียวกันทุกท่านสูตรเดียวกันนะครับ สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างเจ้าของข้อมูล คำนวณได้ 4 5 6 7 8 9 0 1 นะครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 แนวทางมาครบล่าง ของแอดบนดินแผ่นฟ้า ต่อมาครับหลักสอนอล่างเลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดโซยุ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับ มีเลข 1 เข้าหลัก 10หวยออก 16 ทางโดยเลขของอาจารย์โดยรวม 4 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลาง เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 2601 นะครับ 2601 ถัดมาก็รับประทานสอนอด้านล่างนะครับ อาจารย์คำนวณได้60รูดไปจนถึง69มาด้วยกันก็รับประทานสอนอด้านบนคำนวณได้40รูดไปจนถึง49นะครับ ใบนี้แต้ม2ตัวด้านล่างของแสงเดือนทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้8012มาต่อกันที่แนวทางของแอดคนวันอังคารนะครับใบนี้สูตรคำนวณ ดับแต้มล่างทุกท่าน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ คำนวณได้แต้ม2นะครับก็ดับผ่านทุกท่าน แต้มล่างก็คือแต้ม7นะครับหวยออก16สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านบนฝั่งทางซ้ายเจ้าของข้อมูลคำนวณได้แต้ม4นะครับ ดับแต้มสอนอล่าง ของอาจารย์คำนวณได้แต้ม4ต่อมาก็ดับแต้มสอนอด้านบนนะครับงวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลข0ก็ดับผ่านนะครับหวยออก06ทุกท่าน งวดใหม่อยู่ด้านบนคำนวณได้ แต้ม2นะครับดับแต้ม สอนอบนของอาจารย์คำนวณได้แต้ม2ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ